สวัสดีครับวันนี้พาไปรู้จักกับ เหรียญพระกริ่งยอดนิยมหลวงปู่เหรียญวัดบางระหงจังหวัดนนทบุรี เซียนพระชื่อดังชื่นชอบสนนราคาเล่นหาพุ่ง เมืองนนทบุรีได้ชื่อว่าเป็นแหล่งรวมพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง จากอดีตจวบจนปัจจุบัน โด่งดังสุดๆเวลานี้ต้องยกให้ หลวงปู่แย้มวัดตะเคียน หลวงปู่เก๋วัดปากน้ำและหลวงปู่วาดวัดสะพานสูงพระเกจิอาจารย์อาวุโสที่ก่อนหน้านั้นมีกิจนิมนต์พิธีพุทธาเทวาภิเษกบ่อยครั้งมาก ปัจจุบันท่านได้ละสังขารไปแล้ว วัตถุมงคลที่ผ่านมาปลุกเสกมั่นใจได้ในความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ พุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย และโชคลาภเป็นเยี่ยม ถ้าย้อนกลับไปในอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองนนทบุรีที่งานกิจนิมนต์ชุกมากๆไม่แพ้รูปอื่นในรุ่นเดียวกัน หลวงปู่เหรียญ ถาวโร วัดบางระหง ตำบลบางกลาง อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี พระเกจิอาจารย์ร่วมสมัยกับพระราชสังวราภิมล หรือหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพมหานคร พระครูอาทรธรรมนิเทศหรือหลวงพ่อทองอยู่วัดท่าเสาจังหวัดสมุทรสาคร พระครูสมุธรรมสุนทรหรือหลวงพ่อสุด วัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาคร วัดบางระหง สร้างขึ้นในสมัยใดไม่ทราบแน่ชัด แต่มีการบูรณะซ่อมแซม ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3สำหรับความเป็นมาของวัดแห่งนี้ มีบันทึกไว้ว่า สร้างขึ้นโดยชาวจีน ชื่อนายหง ที่ย้ายถิ่นฐานมาจากหงสาวดี จากคำเล่าต่อๆกันมา นายหงเป็นคนร่ำรวยในยุคนั้นพอสมควร จากการสังเกตซุ้ม ที่ครอบใบเสมาของวัดบางระหงนั้น มีความงดงามมาก ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาสามัญ ก็ไม่น่าจะออกแบบการสร้างได้สวยงามขนาดนี้ น่าจะเป็นผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ หรือเศรษฐีร่ำรวยในยุคนั้นจริงๆ หลวงปู่เหรียญ อดีตเจ้าวาดวัดบางระหง ท่านถือกำเนิดเมื่อวันที่ 7 มกราคม พ.ศ. 2439 ตรงกับวันขึ้น 5 ค่ำเดือน 2 ปีวอก นามเดิม นายเหรียญสังฆรัตน์ บ้านเดิมของท่านอยู่ที่ตำบลคลองมะดัน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา บิดาชื่อนายแดง สังฆรัตน์ มารดาชื่อนางอยู่ สังฆรัตน์ ท่านมีน้องชายชื่อนายบัว สังฆรัตน์ จากคำบอกเล่าในสมัยหนุ่มๆ นายเหรียญได้ออกจากบ้านมาหางานทำที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยการรับจ้างทำนา ครั้งหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์อันไม่คาดฝันขึ้น เมื่อมีชายประมาณ 20 คน มาลักเกวียนข้าวที่เกี่ยวแล้ว นายเหรียญกับพวกซึ่งมีอยู่ด้วยกัน7 คน โดยมีพี่ใหญ่ชื่อว่าก้าน ได้เสกว่านให้กินกันทุกคน แล้วออกไปเอาข้าวที่ถูกลักไปกลับคืนมา ในขณะนั้นพวกนายเหรียญมีอาวุธ แต่แค่ คันหลาวกับไม้เท่านั้น แต่กลุ่มคนร้ายมีทั้งมีดและไม้สู้กันอยู่พักหนึ่ง พวกกลุ่มคนร้ายก็ได้ถอยหนีไป โดยกลุ่มนายเหรียญถูกตีถูกแทงหลายคน แต่กลับแทงไม่เข้า ตีไม่แตก จึงเป็นที่น่าแปลกใจมาก จากนั้นนายเหรียญจึงชอบเรื่องคาถาอาคมและเครื่องรางของขลัง ต่อมานายเหรียญจึงได้ตัดสินใจเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร โดยการอาศัยเรือโยงจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้ามาผ่านทางจังหวัดนนทบุรี จึงหางานทำที่จังหวัดนนทบุรี และได้งานเป็นคนสวนที่บ้านของนายอุ่น อยู่แถวของอ้อม เมื่อลูกชายของชาวสวนบ้านนั้นบวช นายเหรียญจึงตัดสินใจบวชพร้อมกับลูกชายของชาวสวนบ้านนั้น เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2470 ณ วัดขวัญเมือง ตำบลบางกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี โดยมีพระครูชุ่ม วัดประชารังสรรค์ ตำบลบางกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการบัว ซึ่งภายหลังได้รับสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระสรนาถธรรมจารย์ วัดขวัญเมือง ตำบลบางกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการเผื่อน วัดตโนด ตำบลบางกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี เป็นพระอนุศาสนาจารย์ ได้รับฉายาถาวโร หลังบวชแล้วท่านได้สนใจศึกษาทางธรรมจนสอบนักธรรมเอกเมื่อปีพ.ศ. 2477 ณ สำนักเรียนวัดกลาง อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น งานด้านการปกครองสงฆ์เมื่อปีพ.ศ. 2482 หลวงปู่เหรียญดำรงตำแหน่งผู้รักษาการเจ้าอาวาสวัดบางละหง และเป็นเจ้าวาดวัดบางละหงเมื่อปีพ.ศ. 2509 เป็นเจ้าคณะตำบลบางกลาง บางรักน้อยเมื่อปีพ.ศ. 2516 เป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อปีพ.ศ. 2520 เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นตรีที่พระครูนันทสมณวัฒน์ ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 27 เมษายน พ.ศ. 2531 รวมสิริอายุ 92 ปี พรรษา 62 วัตถุมงคลของหลวงปู่เหรียญปัจจุบันได้รับความนิยมในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาและนักสะสม สนนราคาเล่นหาสูง ทั้งพระเครื่องและเครื่องรางของขลังอาทิ มีดหมอ ตะกรุด พยัญ น้ำเต้า ล็อกเก็ต ภาพถ่าย แผ่นปั๊มพญาไก่เถื่อน มีทั้งเนื้อใบลาน และแผ่นโลหะต่างๆที่หาได้นำมาสานเป็นพญาไก่เถื่อน ตะกรุดสาลิกา ตะกรุดโทน ตะกรุดกษัตริย์ตาธิราช ตะกรุดมหาอุด ตะกรุดสามกษัตริย์ ตะกรุดพิสมร ตะกรุดพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ และตะกรุดกระบองเพชรเป็นต้น แต่ถ้าเป็นประเภทเหรียญและพระกริ่งที่ถูกกล่าวขานถึงอย่างมาก เหรียญเสมารุ่นแรกหลวงปู่เหรียญสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2516 เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างเพื่อแจกบรรดาศิษยานุศิษย์ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนครึ่งองค์ด้านบนมีตัวอักษรเขียนว่าหลวงพ่อเหรียญด้านล่างเขียนว่าวัดบางละหงนนทบุรีด้านหลังเป็นอักขระยันต์ด้านล่างเขียนว่าเจ้าคณะตำบลบางกลาง มีด้วยกันสองเนื้อ เนื้ออัลปาก้าและเนื้อทองแดง จำนวนการสร้างรวมกัน 1,000 เหรียญ โดยแยกเป็น4แม่พิมพ์คือเนื้ออัลปาก้า ข้างหยัก มีอยู่1แม่พิมพ์ส่วนเนื้อทองแดงมีอยู่3แม่พิมพ์ เหรียญเสมารุ่นแรกหลวงปู่เหรียญในขณะนั้นสร้างแค่เพียง1,000 เหรียญ ซึ่งไม่พอแจกให้กับบรรดาศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่เหรียญจึงอนุญาตให้สร้างขึ้นเป็นครั้งที่สองโดยใช้บล็อกเดิมแต่ตัวบล็อกเกิดสนิมทำให้เหรียญที่ปั๊มออกมามีกลากและผดขึ้นตามพื้นเหรียญสามารถสังเกตเห็นได้ชัดเจน เหรียญหลวงปู่เหรียญถาวโรรุ่นแรกปั๊มครั้งที่สองมีเนื้ออัปปาก้าเนื้อทองแดง และเหรียญอัปปาก้า ด้านข้างเหรียญไม่มีรอยหยักของขอบเหรียญเหมือนเหรียญปั๊มครั้งแรก ส่วนพระกริ่งที่ได้รับความนิยม พระกริ่งใหญ่ถาวโร ดอกพิกุลเล็ก เนื้อนวโลหะ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2523 ฉลองอายุครบ 7 รอบ 84 ปี จำนวน 50 องค์ พระกิ่งถาวโรดอกพิกุลใหญ่ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2527 รุ่นฉลองอายุ 90 ปี เนื้อเงินสร้างจำนวน 39 องค์ เนื้อนวโลหะกะไหลนาค สร้างจำนวน 29 องค์ พิมพ์หน้าหนุ่ม เนื้อชนวนผสม สร้างจำนวน 29 องค์ เหรียญยอดนิยมและพระกริ่งถาวโรของหลวงปู่เหรียญนับวันสนนราคาพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ข่าวว่าเซียนพระชื่อดังเก็บสะสมกันจำนวนมาก นี่แหละบารมีของหลวงปู่เหรียญโดยแท้ เหรียญดีพระกิ่งดัง ที่ใครๆก็ควรมีไว้ในครอบครอง พูดถึงหลวงปู่เหรียญถาวโร วัดบางละหง พระดีศรีเมืองนนท์ ตำนานแห่งความแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ต้องนึกถึงตะกรุดพิสมร ทำจากใบลานถักเชือกลงรักปิดทอง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1เซนติเมตร สูงประมาณ1เซนติเมตร จิ๋วแต่แจ๋ว เหนียวสุดๆ กับพญาไก่เถื่อน ซึ่งเป็นเครื่องรางที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆ ทำจากใบลาน เนื้อทองแดง เนื้อทองเหลือง และเนื้ออลูมิเนียม สารเป็นพญาไก่เถื่อน และลงจานอักขระ ใช้บูชาทางโชคลาภค้าขายกันไฟ กันคุณไสยได้อีกด้วย ดังที่มีปรากฏเรื่องราวเล่าลือกันว่ามีขโมยพยายามเข้าไปขโมยของในบ้านหลังหนึ่ง แต่กลับโดนไก่ตัวใหญ่ไล่จิกตีออกมา เลยไม่ได้เข้าของไป หลวงปู่เหรียญท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี วัดบางละหงตั้งอยู่ที่ตำบลบางกลางอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ริมแม่น้ำคลองอ้อม ลือเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะหนุ่มๆ เมื่อมาถึงคราวเกณฑ์ทหาร จะต้องมากราบสักการะหลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อขาว เพื่อบนบานศาลกล่าวให้แคล้วคลาดจากเกณฑ์ทหาร เดิมประวัติศาสตร์กล่าวไว้ว่า วัดบางละหงสร้างสมัยรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพ.ศ.
2406 ตามตำนานของคนมอญกับคนจีนเล่าว่าที่อพยพมาจากหงสาวดีได้สร้างวัดนี้ ขึ้น เดิมมีเสาหงส์อยู่หน้าวัดพร้อมทั้งเจดีย์คู่ ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมีคนอพยพหนีภัยมาอาศัยที่วัด อาทิ พญาภิรมย์ภักดีเจ้าของบริษัทบุญรอดเบเวอรี่ หรือก่อนหน้านั้น พระองค์เจ้าคำลบบิดาของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชก็เคยโดยสารเรือมาพักที่วัดบางละหงแห่งนี้ด้วย ปัจจุบันมีพระมหากิตติกร กิตติรักโขดำรงตำแหน่งเจ้าวาดท่านเป็นพระหนุ่มไฟแรงมีความรู้ความสามารถพัฒนาวัดพัฒนาชุมชนได้เป็นอย่างดี ทั้งหมดคือเรื่องราวของวัด บางระหงตำบลบางกลางอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี แหล่งธรรม ที่เคยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง หลวงปู่เหรียญ ถาวโร ดำรงตำแหน่ง เจ้าอาวาส